เนินเจ็ดครับผม <laughs> เกือบหงาย ปึ๊บปึ๊บ <laughs> เออ แดกหญ้าไปแล้วหนึ่งครับสาดมาเลยสาดมาแรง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  แรงแรง พอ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  เนินเจ็ดของฉัน
เหยียบสามในสี่ของหินเนี่ยแบงค์ แล้วก็ยืนบนพักเท้าอ่ะ
เจอแล้วครับทางเนินเจ็ดครับผม
แม่งโมโหอ่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้วอีกหน่อยตรงไปตรงไป ไปไปไป
ยังไอสัตว์ยังไม่ช่วยอีกนะ
อีกหน่อยอีกหน่อย
ออกกำลังกายด้วย
นั่นแหละนั่นแหละยกล้อยกล้อมา เออนั่นแหละ
ตรงก่อนตรงก่อน
ตรงก่อนตรงก่อนตรงตรงตรงเออ เออ
มันติดหิน
โอเคโอเคมาขอตัวช่วย
ตรงก่อนไม่ได้เหรอ
ขอตัวช่วย
พอแล้วช่วย เปลืองแรงเลย
<laughs>
โลหาย
ไปไปไป โอเค เนินเจ็ด เนินเจ็ดนะครับ ลักดันแปดครับ อะไรวะที่เดิมเลย
เฮ้ยพี่หินก้อนเดิมเปล่าเห็นอยู่เมื่อกี้
สองรอบแรกใจร้อนเปิดคันเร่งไอ้นั่นหนักไปหน่อย
ม้วนเลยอะ
บินเลยเฮีย
รถไม่หมุนเลย
เจออีกลากหนึ่งใหญ่กว่าอีก <laughs>
โอ้ตรงนั้นมันชันอย่างวะนะ ข้างหน้าอย่างนั้น
ฉัน
พร้อมยังพร้อมเยี่ยอะไรพร้อมเดี๋ยวก่อน ใจเย็น ไม่ได้ต้องหมุนล้อ กูต้องหมุนล้อไม่ไม่ไป
เออพ้นแล้วพ้นแล้วลากไม้เมื่อกี้ติดลากไม้
ไม่มันสองจังหวะพี่เบาเบา
เดี๋ยวหงายอีกเดี๋ยวหงายอีก
เดี๋ยวไง เดี๋ยวไง ชอบจริงเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
<laughs> เขาเลี้ยมันลา เห็นงอให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เด็กดื้อโดนอะไร
แฮนด์เบี้ยวมันขี่ไม่ไหวอ่ะ เขาเลี้ยมันลาอ่ะ
พี่มันตึงไม่ได้มันชันอ่ะจะใช่ไง ตึงเหี้ยอะไรสัตว์ตั้งท่าก็ผิดแล้วไอ้เหี้ย
อ่า
เดี๋ยวมันจับ เดี๋ยวมันหงายแบงค์ใจเย็น
ทางไว้ให้แล้วอ่ะ ตึงเดียวพ้นไหม
เฮ้ยกูก็ดีใจมึงพูดอย่างนี้
เอาไปดับซะก่อนเสียดายเมื่อกี้
เอาไงสู้ต่อ
ต่อเขาทำทางให้แล้วทางเรียบกริบเลย
ไม่หงายหงายฮะ ฮะหงายป่ะ
ไม่หงาย
หงายหงาย ไม่เหลือขี้แล้วขาแม่งโคตรแย่นะ เฮ้ยมึงไม่ขึ้นมึงขึ้นมาอยู่บนรถเลย มึงขึ้นมาเดี๋ยวมึงอย่าขึ้นมาฝั่งนี้
มายืนฝั่งนี้
มึงขึ้นรถก่อน
ต่อต่อต่อ ดับสุละเงินแปด เนินมะกอก โอ้เหนื่อยดีว่ะ เนินเก้าครับ ยู เอส เอ เฮียตะคิวจะแดกไว้เฮ้ย เดี๋ยว เก็บหนึ่งแต้มเออ
ดึงไหม หรือไม่ต้องจับรถผม
ว้า
ไอ้เหี้ยทำไมมันดับเลยไอ้สัตว์
ไปแล้ว งานหยาบแล้ว
หายแล้วจ้า
หนูจับเรียกครั้ง เรียบร้อยอาหู
เออ
อ้าว ยู เอส เอ ครับ ไปไป
อย่างเซียน
อะไรอ่ะ
เอารู้เหรอ
เกือบดีแล้วมามันเติมตกลากไม้
ถอยถอยเกิน ไอ้สัตว์ลงหิน เยี่ยวสาขึ้นไม่ได้แล้วนะ
อีกครั้งอีกครั้ง หลัก
ขอเขาบอก ผมก็ทานแหละ ลองโซ่นะพี่ลองโซ่นะลองโซ่นะ มันมันสีโซ่นะ เนื้อแข้งแตกอ่ะ
เดี๋ยวมุมมา
นั่งไม่ได้ติด
ถูกต้อง ปลอดภัยไว้ก่อน
เข้ามาเนินเดียวกับเรานี่พี่ ต้องรอเขาไหม
รอที่เลย ที่เน่า
เย้
ฮะมันถ่ายเรื่อยๆเหรอ
เปล่าวิดีโอเดี๋ยวไปแคปเอากันไปต่อครับเนินสิบฮะไปเนินสิบต่อโอ้ย
วิดีโอ
ถั่วโป๊ะได้
เออ
ด่านแรกครับลงเนินเก้า กิ่งไม้ไอ้เหี้ย ยกออกกัน ยกยกยก รอปากกล้วยเลยปั๊บ <laughs> เอาหน่อกล้วยไปแดก
สิบ
อ่ะ เนี่ยตรงทะลุขึ้นไป
ไหน ไหน
เนี่ยตรงทะลุรากไม้ขึ้นไปเลย
โอ้ยใครจะขึ้นได้
อ้าวก็ขึ้นกันมาแล้ว ขึ้นกันมาแล้วนะแบงค์นะ
ครับ
แต่เราก็ขึ้นกันมาแล้ว เนี่ย
โอ้ย
เออสวยงามนั่นแหละ
ไปต่อยังไง
ไปได้นะตามทางขึ้นไป อู้
ครับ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 ไปไหนอ่ะ
บิดไม่ได้สัตว์
ไอ้เหี้ย งานเข้าแล้ววี
เขาเรียกว่าห้อย
ถอยได้ไหมไม่ได้ งานงอก
ครับมิสเตอร์แบงค์ครับเนินสิบครับ เออเจ๋ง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  โอเคแจ๋ว
เออ
ไงก็โพสแล้วโอเค แจ๋ว
มาทันด้วยเหรอ ขึ้นมาต้อง
อะไรนะ
โคตรง่ายทุกเนินเลยพี่อ่ะไปเลยไปเลย บรรลัยทุกเนินเลย
<laughs> ไม่ผ่าน ดับซะก่อน มาเทคสอง โอ้ย แรงหมดเนินสิบสุดท้ายนะฮะ ไม่ไม่ทางดี ขี่สบาย
มาเดี๋ยวพักว่างนะ
เนินไส้กรอกนะครับ สุดท้ายจบ เนินสิบ กลับบ้านมืดละ